โอเคไหนวิดาอะไรอะคะว้าวโอเคโอเคอาว้าววิดาขาไหนคีลูกกุญแจอยู่ไหนลูกคีลูกกุญแจอ่าเก่งแล้วทีวิชันอ่ะลูกเทเลวิชันอ่าเก่งโอ้สกอตเหรอคะรีโมทคอนโทรลอะลูกรีโมทคอนโทรลอยู่ไหน กู๊ดกู๊ดแล้วนี่อะลูกเทเลโฟนอยู่ไหนคะเทเลโฟนกู๊ดกู๊ดจริงจี๊พูดแข็งมากคือเชนนะคะคือเชนคือเชนอ๋อโอ้ยสะกดด้วยเหรอโอวีด้าอ๋อพะตูปลา